อู๋ดูบ้านสามารถรับชมได้ทาง YouTube Channel เพียงแค่ search คำว่าสุดเกล้าแล้วคลิกไปที่ playlist อู๋ดูบ้านก็สามารถรับชมรายการได้แล้วครับ พบกับผมนะครับออกซี่นะฮะวันนี้อู๋ดูบ้านนะฮะสำหรับใครนะฮะที่อยากได้บ้านนะฮะแถวแถวลำลูกกาคลอง4ชื่อว่าหมู่บ้าน The Color คลอง 4นะครับ ซึ่งไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะฮะเป็นโครงการใหม่นะฮะเจ้าของเนี่ยต้องการจะขายเดี๋ยวนี้ไปดูบ้านกันนะครับที่ The Color คลอง 4ครับ เราก็มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะครับก็คือมีรปภ.รักษา ความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนี่ ซึ่งสังเกตได้ง่ายนะครับว่าด้านถนนของหมู่บ้านนะฮะผมว่าถือว่าใหญ่เลยทีเดียวมีความกว้างที่ใหญ่เลยทีเดียวเลยนะฮะยาวน่าจะประมาณ 8 เมตรได้นะฮะไม่สลับซับซ้อนเท่าไหร่นะฮะตรงอย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเลขที่ 99/284 อันนี้เราอยู่หน้าบ้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะฮะมาตามมา ส่วนด้านหน้าที่เข้ามาคือห้อง living room นะฮะซึ่งบอกเลยครับว่ากว้าง นะฮะกว้างกว่าที่อื่นที่ผมเคยเห็นซึ่งใครสามารถที่จะ ตั้งทีวีตรงนี้ก็ได้แล้วก็โซฟาวางด้านนี้ ก็ได้นะฮะ เข้ามาก็จะเป็นครัวฝรั่งนะครับซึ่งแล้วก็ด้านนอกเนี่ยใครที่สามารถทำครัวไทยเพิ่มเติมก็ได้หรือตรงนี้ถ้าใครซื้อแล้วก็สามารถจะย้ายตรงเนี้ย ออกไปได้เลยนะฮะส่วนด้านขวาของเราเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำไม่เล็กนะถือว่าไม่เล็กไม่เล็กนะฮะ บ้านหลังนี้นะผมบอกเลยว่า มี3ห้องนอนนะฮะ2ห้องน้ำนะฮะ1ห้องรับแขกนะตามขึ้นมาก็จะเห็นเป็นห้อง second room นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าใครมีลูกมีหลานก็สามารถเพิ่มเติมห้องนี้ก็ได้ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบน อันนี้จะเป็นห้อง master room นะฮะ ผมว่ายาวเนี่ยความยาวของห้อง master room เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตรได้ ความกว้างเนี่ยประมาณ3เมตร4เมตรนะฮะถือว่าใหญ่ โครงการนี้เป็นโครงการของอาริยา Property นะฮะเนื้อที่นะฮะ 17.7 ตารางวานะครับมีคลับเฮาส์นะฮะมีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำนะครับผมแอบไปสืบทราบมานะ คือบ้านหลายหลังเนี่ยในหมู่บ้านเนี้ยนะขายที่ 1.7 ถึง 1.8 ล้านนะครับเจ้าของบ้านนะฮะบอกเลยว่าขายเท่าทุนนะฮะราคา 1.6 ล้านบาทนะครับ แล้วถ้าใครนะฮะ สนใจจริงๆสามารถต่อรองได้เจ้าของบ้านบอกเองเลย ใครสนใจนะฮะติดต่อมาที่ 081-344-1600 ครับ อู๋ดูบ้านสามารถรับชมได้ทาง YouTube Channel เพียงแค่ search คำว่าสุดเกล้าแล้วคลิกไปที่ playlist อู๋ดูบ้านก็สามารถรับชมรายการได้แล้วครับ